สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับน้องฟูจิค่ะ วันนี้นะคะน้องฟูจิก็จะมาย่างลูกชิ้นกันค่ะฝนตกๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปย่างลูกชิ้นนะคะ เราจะต้องมาจุดไฟกันก่อนค่ะทุกคน นี่นะคะจะเป็นยางที่น้องฟูจิจะใช้ในการจุดค่ะ แล้วก็เราก็จะมาจุดกันเลยนะคะ สำหรับเด็กคนไหนที่ต้องการจุดไฟนะคะ จะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนไฟติดแล้ว เดี๋ยวน้องฟูจิก็จะเอาลงไปใส่ในเตาเลยนะคะ ต้องระวังหน่อยนะคะทุกคน อ้าวทุกคนมันดับแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจุดใหม่กันนะคะทุกคน ต้องระวังมือเป็นอย่างมากเลยนะคะ มือสั่นมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเราเอาลงไปเลยนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน และเรานะคะก็จะวางไม้ลงไปค่ะ น้องฟูจิก็กลัวเหมือนกันนะคะ เราก็จะวางถ่านเพิ่มลงไปเลยนะคะ ว้ายร้อนมาก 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 ทุกคนคะเดี๋ยวน้องฟูจินะคะ ก็จะรอให้ไฟเป็นถ่านก่อนค่ะ ระหว่างนี้นะคะควันเยอะมากค่ะ เราก็จะพัดไปทางนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาย่างกันนะคะ ว้าว อุ๊ยทุกคนดูสิคะมีน้องหมาคอยให้กำลังใจด้วยนะคะ สงสัยอยากกินแน่เลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็ร้อนแล้วค่ะ เรามาเริ่มย่างกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนน่ากินมาก เราไม่ให้น้องหมาก็น้องหมาก็นอนไปแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะน้องฟูจิก็ย่างสุกแล้วค่ะแล้วน้องฟูจินะคะก็เอาขึ้นไปบางส่วนแล้วด้วยค่ะนี่ค่ะน่ากินมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่เหลือนะคะน้องฟูจิก็จะเอาขึ้นให้ทุกคนดูค่ะ นี่ค่ะน่าทานมากเลย ตอนย่างนะคะหอมมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะไฟมันเหลือจากย่างลูกชิ้นเมื่อกี้ค่ะเราก็เลยจะมาย่างกล้วยกันนะคะนี่ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องปอกกล้วยก่อนเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากล้วยย่างเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง นี่ค่ะกล้วย ย่างกันเลยนะคะ โอ้ทุกคน หอมเหมือนกันนะคะเนี่ย ทุกคนคะอันนี้นะคะน้องฟูจิก็อยากลองย่างทั้งเปลือกดูค่ะกับลองย่างแบบปอกเปลือกแล้วนะคะว่ามันจะเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะมาลองพริกกันนะคะ ว้าวทุกคนหอมจังเลยเปลือกเขาสีดำนะคะ ทุกคนคะลูกชิ้นนะคะเราก็ย่างเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะเรานะคะก็จะกินแบบไม่จิ้มอะไรเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะน่ากินมากเลยนะคะหอมมากๆเลยค่ะเรามากินกันเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนหอมลูกชิ้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรา รอกล้วยสุกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องฟูจิขออนุญาตไปกินลูกชิ้นพลางๆก่อนนะคะระหว่างรอกล้วยสุกค่ะ คะตอนนี้นะคะกล้วยก็สุกแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะทุกคน นี่ทุกคนหยิบจากเตาเลยนะคะแต่ว่ากล้วยมันนิ่มๆมากเลยค่ะนวลๆค่ะทุกคน เหมือนมันจะขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเป่าก่อนนะคะเพราะว่ามันร้อนค่ะอุ้ยทุกคนมันจะขาดแล้ว โอเคค่ะทุกคนเรามากินกันเลยนะคะ ทุกคนเหมือนมันจะขาดจริงๆอะค่ะทุกคน อ้าวทุกคน มีเมล็ดด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะกล้วยนะคะ ด้านในนะคะ มันก็เป็นรสชาติของกล้วย ด้านในนะคะ ก็เป็นรสชาติของกล้วยค่ะ แต่ว่าด้านนอกนะคะ ก็จะมีความกรอบๆค่ะ แล้วก็แบบ มันขาดแล้วค่ะทุกคน ด้านนอกนะคะ มันก็จะมีความกรอบๆค่ะทุกคน แล้วก็จะหอมแบบกล้วยย่างมากเลยนะคะ แบบอร่อยอร่อยค่ะ แบบกล้วยย่างๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟูจิไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย